โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมปี สองพันสอง หัวข้อของเมอร์ลีก็คือ ในปีใหม่นี้ให้ใช้สมบัติของลูกทั้งหมดในหนทางที่มีค่า แล้วโชว์คุณสมบัติพิเศษของการมาเป็นภาพลักษณ์แห่งความสำเร็จ วันนี้บัพดาดาผู้สร้างของยุคใหม่ผู้ประทานชีวิตใหม่ได้มาที่จะเฉลิมฉลองปีใหม่ ลูกๆทั้งหลายยังได้มาที่จะฉลองปีใหม่หรือว่าลูกมาที่จะฉลองยุคใหม่เล่า ทุกคนนั้นฉลองปีใหม่แต่ลูกๆทั้งหลายกำลังเฉลิมฉลองทั้งสาม ชีวิตใหม่ยุคใหม่และก็ปีใหม่ บัพดาดากำลังให้การแสดงความยินดีตรีมูติ ผู้คนนั้นได้ให้การทักทายกับกันและกันสำหรับปีใหม่แล้วพวกเขาก็ยังให้ของขวัญ กับกันและกันอันใดอันหนึ่ง พวกเขานั้นให้ของขวัญไม่ใช่หรืออย่างไรก็ตามของขวัญอะไรที่บัพดาดาให้กับลูกๆทั้งหลายเล่า ท่านนั้นได้ให้ของขวัญโลกยุคทองกับลูกๆลูกๆทั้งหลายได้รับของขวัญของโลกยุคทองแล้วไม่ใช่หรือ มันเป็นโลกยุคทองยุคใหม่ซึ่งมีการบรรลุผลทั้งหมด ลูกลูกจดจำอาณาจักรของลูกได้ไหม ไม่มีชื่อหรือร่องรอยของการขาดใดๆในการบรรลุผลใดๆไม่มีใครนอกจากบัพดาดาสามารถให้ของขวัญเช่นนั้นได้ ในโลกทั้งหมดแล้วถ้าแม้นใครให้ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมดกับลูกๆแล้วพวกเขาจะสามารถให้อะไรกับลูกพวกเขาสามารถให้มงกุฎ หรือบัลลังก์กับลูกได้เมื่อการก่อตั้งกำลังเกิดขึ้นก็คือ ลูกลูกๆผู้ที่มาจากตอนต้นๆของการก่อตั้งก็กำลังนั่งอยู่เบื้องหน้าแม้นกระนั้นพ่อบรามาก็เคยถามลูกๆถ้าราชินีของวันนี้จะให้มงกุฎและบัลลังก์กับลูกลูกจะไปที่นั่นไหม ลูกนั้นจดจำสิ่งนั้นได้ไหมลูกเคยตอบว่าเรานั้นจะทำอะไรอยู่กับบัลลังก์และมงกุฎนั้น เมื่อเรานั้นได้พบพ่อแล้วแล้ว นั่นจะเปรียบเทียบอะไรได้กับสิ่งนี้เล่า ของขวัญนนั้นไม่สามารถที่จะยิ่งใหญ่ กว่าของขวัญของโลกทองคำนี้ ลูกหลายคนถามว่า จะมีการบรรลุผลอะไรที่นั่น บัพดาดาพูดว่ารายการของการบรรลุผลนั้นยาวมากแต่ว่าลูกพูดอะไรในสั้นๆไม่มีอะไรขาดที่นั่นลูกนั้นจะได้รับ อะไรก็ตามที่ลูกต้องการในชีวิต เพราะฉะนั้นลูกลูกเป็นดวงญาณผู้ที่มีสิทธิ์ในของขวัญทองคำเช่นนั้น พรขอให้ลูกนั้น ทำตัวลูกเองให้มั่นคงอยู่ในประสบการณ์ของสภาพการมาเป็นดวงญาณอันดับหนึ่งพิเศษของลูก ดวงญาณบรามินทั้งหลายมีความคิดอยู่ภายในตัวเขาเองว่าพวกเขาต้องการที่จะมาเป็นดวงญาณอันดับหนึ่งพิเศษอย่างไรก็ตามเพื่อที่จะจบสิ้นความแตกต่างระหว่างความคิดนั้นและความจริงของมันลูกลูกจะต้องมีประสบการณ์กับสำนึกรู้เช่นนั้น ดังเช่นที่ลูกนั้นจดจำอะไรก็ตามที่ลูกได้ยินและอะไรที่ลูกรู้ในหนทางเดียวกันจงทำตัวลูกเองให้มีประสบการณ์กับสภาพเช่นนั้น สำหรับสิ่งนี้แล้วจงเข้าใจความสำคัญของตัวลูกเองและเวลาและก็ตั้งจิตใจสติปัญญาของลูกอยู่บนที่นั่งของประสบการณ์ต่างๆแล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นดวงญาณพิเศษอันดับหนึ่ง คติพจน์ ให้ละเลิกการเปรียบเทียบต่อสิ่งที่เลวร้ายแล้ววิ่งแข่งอยู่กับ อะไรที่ดีๆ อัจฉะโอมชานติ